ผม คือตรงนี้นี่เป็นห้องโถงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นห้องโถงนะครับ แล้วก็ เดินขึ้นไปนี่ก็จะเป็นบันได ชั้นที่2นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหนึ่งห้อง นะครับ ส่วนด้านหลังของ ผ่านจากห้องน้ำไปก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง นะครับ ชั้นล่างนี้ทั้งหมดก็มี2ห้อง กับ1ห้องน้ำนะครับ ทีนี้เราจะขึ้นไปที่ชั้น2ชั้น2ในนี้ก็จะมี อีก2ห้อง นะครับ ก็คือห้องนี้ ซึ่งเป็น ห้องนอนใหญ่ นะครับ แล้วมา ชั้น2นี้ก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง นะครับ ผ่านห้องน้ำก็เหมือนข้างล่าง ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่ง นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเดิน เปิดประตู ออกไป จากห้องนอน ก็จะเป็นระเบียง ที่มองออกไปได้ที่ถนนชั้นล่าง โอเคสรุปแล้วข้างบนก็มี2ห้องนอน1ห้องน้ำ ทีนี้เราจะเดินลงไปที่ข้างล่าง เหมือนเดิม คือบ้านหลังนี้ ถ้าซื้อแล้วก็ น่าจะ Renovate ใหม่นะครับ ทั้งหลังเลย ตรงนี้ก็เป็น ที่ว่าง เป็นลานจอดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่สำหรับ อาจจะปลูกต้นไม้ อันนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับ หนึ่งห้อง หนึ่งลาน